สวัสดีครับ พบกับ อาจารย์เบนครับ คลิปนี้ ผมจะพูดถึงทักษะพื้นฐานเกี่ยวกับกีฬาเทเบิลเทนนิสครับ กับรูปแบบการสร้างความคุ้นเคยกับไม้และลูกเทเบิลเทนนิสครับ การสร้างความคุ้นเคยกับไม้และลูก เทเบิลเทนนิสหรืออุปกรณ์เทเบิลเทนนิสมีความสำคัญ และเป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับกีฬาเทเบิลเทนนิสครับ เพราะเราจะได้ทราบถึงน้ำหนัก และขนาดครับของอุปกรณ์เทเบิลเทนนิสต่างๆ ซึ่งจะทำให้เราสามารถมีความคุ้นเคยและมีทักษะพื้นฐานที่ดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วครับ แบบฝึกการสร้างความคุ้นเคยกับไม้ และลูกเทเบิลเทนนิสมีหลายวิธี มีวิธีใดบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ แบบที่หนึ่ง จับไม้ ในท่าที่ถูกต้อง แล้วลองยืนดูนะครับ แล้วลองสะบัดข้อมือตามที่นักเรียนถนัดในลักษณะของการตี หน้ามือ หลังมือ หน้ามือ หลังมือ หน้ามือ หลังมือแบบนี้ครับ ไม่ยากหรอกครับ ลองทำดูนะครับ แบบที่สองครับ จับไม้ปิงปองในท่าที่ถูกต้อง หงายไม้ปิงปองขึ้น วางลูกปิงปองไว้บนไม้นะครับ แล้วก็เลี้ยงลูกปิงปองให้อยู่บนไม้ปิงปองแบบนี้นะครับ นี่ครับ เราสามารถเพิ่มความยากขึ้นได้ด้วยวิธีการเดินครับ ให้ลูกปิงปองอยู่ที่กลางไม้ครับ หรือจะวิ่งได้ครับ จะวิ่งได้ครับ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองทำดูนะครับ แบบที่สามครับ มือข้างหนึ่งถือไม้ปิงปองไว้ อีกมือข้างหนึ่งถือลูกปิงปอง ปล่อยลูกปิงปองให้ตรงกับไม้ แล้วตีลูกปิงปองขึ้นไปหนึ่งครั้ง แล้วจับเอาไว้นะครับ นักเรียนจะต้องกำหนดจำนวนครั้งนะครับ ว่านักเรียนสามารถทำได้กี่ครั้ง ยกตัวอย่างเช่น สามสิบ ครั้ง นักเรียนก็ปล่อยแล้วก็ตีขึ้นไปครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทำจนครบจำนวนครั้งที่นักเรียนกำหนดไว้ครับ ต่อไปครับ จับไม้ปิงปองเฉียงไปข้างหน้า สี่สิบห้า องศา ถือลูกปิงปองห่างจากไม้ประมาณ หก นิ้วครับ โยนลูกปิงปองกระทบไม้ ให้ลูกปิงปองเด้งกลับมา แล้วเรานำมือจับลูกปิงปองไว้ครับ แบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ไม่ยากนะครับ ลองทำดูนะครับ แบบฝึกต่อไปครับ เป็นการเดาะลูกปิงปองครับ วิธีการก็คือหงายไม้นะครับ ให้ไม้ปิงปองอยู่ระดับ เอวของเรานะครับ หรือสะดือของเราก็ได้นะครับ ลูกปิงปองจะต้องลอยอยู่ในระดับศีรษะของเรานะครับ เดาะไปเรื่อยๆนะครับกำหนดจำนวนครั้ง หรือกำหนดเวลาก็ได้ครับ แบบนี้นะครับ เพิ่มความยากขึ้น เพิ่มความยากขึ้นโดยการเดินก็ได้ครับ สายตาเราจะต้องมองที่ลูกอยู่ตลอดเวลาเพื่อไม่ให้เกิดการพลาดหรือลูกปิงปองตกลงไป เท่านั้นเองครับ ลองทำดูนะครับ แบบฝึกต่อไปครับ ตีลูกปิงปองให้กระทบฝาผนัง แล้วให้ลูกปิงปองกระดอนพื้นหนึ่งครั้ง แล้วก็ตีสวนกลับไป ต้องให้ลูกปิงปองกระทบพื้นหนึ่งครั้งนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้ครับ ต่อไปแบบฝึกสุดท้ายครับ เป็นการตีลูกปิงปองกระทบฝาผนัง แต่ไม่ให้ลูกปิงปองกระดอนพื้นครับ ก็คือการตีลูกปิงปองต่อเนื่องนี่เองครับ ไปดูกันเลยครับ กำหนดจำนวนครั้งนะครับว่านักเรียนจะตีให้ได้เท่าไหร่หรือ จับเวลาครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ ลองไปทำดูครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสร้างความคุ้นเคยกับไม้และลูกเทเบิลเทนนิสครับ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะมีประโยชน์สำหรับนักเรียนและก็บุคคลทั่วไปนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ขอบคุณครับ แล้วพบกันใหม่กับอาจารย์เบนซ์ครับ